สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโสดดอนหันที่เก่า มื้อนี้เราคลิปก่อนเฮาบ่ได้ปลาพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวเฮาไปแก้มืออยู่หนองปากกาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ครับผม หม่องที่เฮาเคยได้ปลาเบ็ดพี่น้อง มื้อนี้มาหลายพี่น้องพา เพิ่นมาแม่บ้านก็มา แม่บ้านก็มาพูนแม่บ้านตกปากกาอยู่ กันห้องบ่ได้เฮาก็พาไปตกปลากาให้เขาเลยพี่น้องเดี๋ยวไปล่องกันพี่น้องให้ไปล่องกัน ไปครับผม มาพี่น้องมา ลองเบิ่งลองเบิ่งแก้มือมันเช้าพลาด บ่ได้จากโต บ่แดดแต่ว่าฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนครับ ขาคือขึ้นครับเพราะว่า บ่ได้บ่ได้พี่น้อง <laughs> ได้แต่เบ็ดเป่ากลับคืนครับผม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานซุมแม่บ้านของผมพูน อยู่แก่ๆพูน ไปดูผลงานว่าสิได้หลายบ่ เราไปปิดคลิปเอาแหไปลงตรงนั้นดีกว่านะ ตรงปากท่อนี่ ไปพี่น้องไป เบิ่งนำกัน วันหยุดครับผมวันหยุดออกหากิน พี่น้องมาเบิ่งผลงาน เฮ้ยพี่ติ๊กได้ไหม
ค่ะ
ได้ไหม
โอ้
โอ้ ได้เยอะอยู่
อันนี้ตกอย่างเดียวนะคะ
แค่เบ็ดตกใช่ไหม
ค่ะเล็กจะเอา
เอา
ไปทำทอดมัน
ทอดมันปลาตกแล้ว
ทอดมันปลา
เฮ้ย ใคร
เดี๋ยวโชว์ดิ
เรามาตกปลากำลังโอ้แม่บ้านก็ได้หลาย
ถึงทอดปลาใหญ่ แม่บ้านได้เยอะ
เฮ้ย
ก็รู้เลย
แม่บ้านรีวิว ไหน
นู่น
มันก็ได้หลาย ไหนเดี๋ยว
โซ่ได้เอาเล็กพวงมากวะ
ติ๋วโชว์หน่อยติ๋ว
เอา
ใส่เหยื่ออยู่
เอานึกว่าตกปลา ถุงปลาที่เนี่ย
อืม
โอ้
หายที่บอลมา
น้ำเมือด
เอาไปทำอะไร
ห่วงนี่
ไม่
นั่นได้แล้ว
เราจะใหญ่ๆ
ได้ตัวน้อยบ่ได้ปลาซิวน้ำมูจักเด้อ
เอาไปท
แต่สำนีแหล้วเอาดีกินน่ะ
ำเหยื่อ
เนี่ยกำลังมัน นี่พี่น้องซุ่มเลย1 2 3 4 5 ขั้นผมด้วยนี่
โอ้แดดคน
มันเป็นปากน้ำน้ำออก
ผ่อนคลายหากินบ้านๆจ้า
พนักงาน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยลูกปลา
<laughs> ลูกปลา
ปลาพันปลา
เอาไปทำมันนี่ไงทอดมัน
ปลาพันปลา
โอ้
ปลาพันปลา
ปลาเบ็ดมาห้องจี
นี่ตัวใหญ่
ในบ้านมันมาสุ่มเส้นต้น
โอ้
หวานพอพี่กินอีกแล้วพี่น้อง
เบีย ตัวน้อย
เท่านี้แล้วทอดพอดี
ลองมาเป็น ใส่
ในบ้านได้หลายเพราะว่า
เพราะว่าจะมองไม่เห็นความมู
ไอพี่น้องจะเข้าสิข้าวปิดคลิปจังหน่อย
สนุกคั่วแล้วครับผมบัด
จนมันแข็งมัน
จุ่มยอกจุ่มยอกอุ้ยเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ได้อีกแล้วพี่น้อง <laughs> จุ่มยกจุ่มยกสิ อย่าขายหน้าขายตา <laughs> อย่าเอาปลาซิวขึ้นมานะ
แม่บ้านแม่บ้าน
โชว์สเต็ปหน่อยนะลูก
ทำงานหรืออะไรแม่บ้าน
แม่บ้านไม่ทำงานแล้ว เอาแบบ เวลาแม่บ้านทำงานไม่มีใครดูเลย
นี่แม่บ้านทำงานเลย
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แม่บ้านทำงานไม่มีใครดูเลย
เออ
พ่อบ้านนอน
<laughs>
คนขอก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 
เออ
นอนสำบายแท้อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ย
พ่อบ้านนอน ตอนแม่บ้านเนี่ยโตยัง
ตรงนี้เย็นนะนอนตรงนู้นไม่มีลมเลย
ไม่มีลมตรงนั้นอ่ะของพี่ติ๊กเอา
ยาง ทำงานไปดูโอ้ยจอดแล้วจอดแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้งานแล้วได้งานแล้วเฮ้ย
จุ่มยกจุ่มยกค่ะตุ๊กติ๊กเจ้าเก่า
นั่นน่ะ
เริ่มมีเสียง
หนักเลยเนาะ
ให้โชคก็ได้แล้วเนี่ย
เว้ย
เออ หมดแล้ว ตำนาน เซียนแห
แกมันอยู่เด้แกใจของแกใจ
เอาแล้ว เอ้ยพักผ่อน นั่นได้อีกแล้วพี่น้อง
ใจเย็น
ไปกินดีดี ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยก็ได้แล้วเออนั่งตกเบ็ดเนี่ยใจเย็นสุดแล้ว
เขาคือกินดีเนาะ กินดีนะ
โอ้ยพี่น้องไง
นี่ตัวสนิทพี่น้องก็ดี
งะ
ทอดก็ตำหุ่งเนาะ
โอ้ยโอ้ยเย็นนี้ละเย็นนี้ละ
เย็น เย็นนี้เย็นนี้คลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้าเดี๋ยวข้าวอยู่กินเขา
เออ เราต้อง
ห้องเจติก ไป